โอ้ยเมทห้าแม่งเลย <laughs> เออเมทห้า
เอาจริงดิ เอามาเองเอาเมจมาด้วยดิ
<laughs> มาดิ
ผมเอาอะไรดีวะเออไม่เคยเล่นแต่จะเล่น
What is that?
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ เซียน
กูไงพระเจ้า
เอาเป็นอะไรดีเอาล้างมาแล้วกันนะ เทียนเทียนประเทศประเทศเพชรประเทศเทียน
What is that?
ช็อตช็อตไข่ช็อตไข่ช็อตไข่
ผัดไข่เหนียว
ช็อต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 ขี้แตกหมดเลย อืม อืมเทียน ฟ้า นี่เรียบร้อยตาย
เออจะเอาตาย
โอ้ยเยอะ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 โอ้บ้านโอ้โอ้
เงินติดอะไร
I'm dying. Help me.
ดีไม่ตายเกือบตาย เราต้องการบ้านให้เพื่อน แบบหล่อเท่
Boom, bam, bop.
หมดครับหมดครับ
นี่ขนาดไม่เคยเล่นนะเนี่ย
ใช่
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
Help me! Help!
อืม ตายแล้วสองตัว
จะตายตอนนี้เลย
อุ้ยมันไม่ตายมันเกือบตายเฮ้ยตายอยู่ได้หนึ่งตัว ช็อตแม่ง โอ้ไม่ถึง นี่ได้ใส่อีกตัว แล้วกูก็รอดด้วย เยี่ยม อ้าวอยู่นั่นเหรอ
เดียวตายเลยใช่
กูเพิ่งรู้เนี่ยได้ จบไปแล้วเดี๋ยวกาลีมัน ยิงไอ้สิบหกใส่ทุกคน ตับไปฆ่าสิบเอ็ดตัวโคตรเหี้ยเลย